สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับช่วงคอมเมนต์ฮาเฮกันรอบ2นะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่านะครับ ช่วงก่อนที่ทำไปนะฮะ เสียงตอบรับดีมากๆครับ มันเลยมีต่อนะครับ โดยคำถามที่เราถามไปในอีเวนต์ล่าสุดนะครับ Emerald Twilight นั่นเองฮะ ถามไปว่าถ้าคุณได้เป็น Green Lantern 1วันนั้น คุณจะทำอะไรบ้างครับอ้าวเรามาดูคอมเมนต์ของแต่ละคนกันเลยดีกว่านะฮะ น้องคนนี้นะครับดูเหมือนจะติดซีรีส์ Walking Dead มากๆครับ โอ้โห อยากสร้างซอมบี้เพื่อที่จะหนีเอาตัวรอดกัน เหมือน The Walking Dead <laughs> ฮ่าจะได้ฆ่าคนเยอะๆ น้องนี่โรคจิตนิดๆนะครับผม มาถึงคนต่อมากันเลยดีกว่าครับ น้องไลท์ล็อกเกอร์ ถ้าผมเป็น Green Lantern ผมจะไปเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปะการังทำอาหารอะไรก็ไม่รู้ของน้องเขาครับ เยอะมากๆครับ แต่ที่พี่อ่านๆมาดูนะครับ น้องไม่ต้องเป็น Green Lantern น้องก็ทำได้ครับไอสิ่งพวกนี้ฮะ มาต่อกันครับ ต่อ คนนี้นะครับรุนแรงสุดๆฮะ ถ้าผมได้เป็นเนี่ยผมจะทำหลายอย่างเลย 1 ตามหาพวกที่กวนตีนและฆ่ามัน 2 ตามหาพวกที่เม้นแรกแล้วฆ่ามัน เม้นแรกแล้วมันไปฆ่าเขาทำไมวะ 3 ตามหาพวกที่ด่าเกมเมอร์ดังๆแล้วฆ่าแม่ง 4 ตามหาพวกเด็กเกรียนในถ่ายทอดสดของ NASA คืออะไรวะ ผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะ และฆ่าแม่ง โอ้โห มึงจะฆ่าทุกคนในโลกเลย ไปเป็น Red Lantern ดีกว่าละน้อง ใส่แหวนสีแดงไปเลยดีกว่าพี่ล้อเล่นน้อง มาต่อกันเลยครับ ถ้าผมเป็น Green Lantern ผมจะระเบิดโรงเรียนครับ โอ้โห ตบมือให้เลยครับ อนาคตของชาติอยู่กับน้องนี่แหละครับ โอ้โห พี่นี่วางใจได้เลยครับ โตขึ้นไปนี่ชาติเราเจริญแน่นอนครับ ไม่อีทัวร์เกมเมอร์ก็เหมือนกันครับ ผมจะพังโรงเรียนเลย มีคนมาต่อด้วยฮะ ใช่ขี้เกียจเรียนหลักสูตรยากมาก พี่ว่าน้องเรียนไปเถอะครับ พี่ก็เรียนจบมาได้ฮะ พี่ก็โง่ครับ แต่พี่ก็ยังเรียนจบมาได้ครับ น้องก็ทำได้ครับ เชื่อพี่ฮะ มาต่อกันดีกว่าครับ น้องคนนี้มาเหมือนกันก๊อปกันมาเลยวะเนี่ย หนูจะดำน้ำปลูกปะการัง เอ๊ะมันมีอะไรแปลกๆครับ สร้าง TrueMoney 100 ใบ โอ้โห น้องเอ้ย ไม่ต้องมีก็ไปได้น้อง แค่ TrueMoney 100 ใบกับอีแหวน Green Lantern นี่มันคนละเรื่องกันเลยนะน้อง มาต่อกันครับ โอ้โห ชอบคนนี้มากฮะ น้องณัฐวัฒน์ ถ้าผมมีพลังของ Green Lantern ผมจะบังคับให้พี่ลงคลิปเร็วๆ เอาจริงๆน้องพี่ก็รีบลงที่สุดแล้วครับ ขอโทษนะฮะ ที่มันไม่ทันใจน้องๆครับ แต่พี่จะพยายามลงให้เร็วกว่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ มาถึงคุณเรนูนะฮะ ถ้าผมเป็น ผมจะสร้างอะไรเนี่ย ปืนเป็นจริง ทำให้ทุกอย่างเป็นจริง จะได้ทำทุกๆให้โลกนี้เป็นมาเวล คือ ขอเรียบเรียงแป๊บหนึ่งครับ มันคือน้องคนนี้นะครับ จะสร้างปืนที่ยิงอะไรก็เป็นจริงขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วน้องจะเปลี่ยนโลกนี้ให้เป็นจักรวาลมาเวล น้องครับ Green Lantern มัน DC ครับน้อง โถน้องเอ้ย มาซะผิดเรื่องเลยฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ ถือว่ามันก็ยังตอบได้อยู่ครับ พี่ชอบครับ คอมเมนต์แบบนี้ มาต่อกันเลยครับ โอ้โห คนนี้นะครับ เหล่าแก๊งขาหื่นยังอยู่กับเราอย่างเช่นเคยนะครับ ถ้าผมเป็น Green Lantern นะฮะ ผมจะสร้างเมืองที่มีแต่ผู้หญิงครับ ถ้าผมเป็น Green Lantern นะครับ ผมจะสร้างผู้หญิงมาทำจุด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 มาทำอะไรเหรอครับ จุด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 เนี่ย พี่อยากรู้บอกหน่อยครับ ต่อกันเลยฮะ มาเอาแหวนไป สร้างฮาเร็มอะไรของน้องเนี่ยโอ้โหคือสุดๆครับอีนี่ก็สร้างเมียสร้างหญิงมาซ้ำ โอ้โหแต่ละคนน้องเอ้ยปาปาปาอาบอบนวดมีอยู่น้องหลอกหลอกพูดทำไมเนี่ยเยาวชนอยู่เยอะตกปากตกปาก น้องคนนี้นะครับดูเหมือนทางบ้านจะมีปัญหาการเงินไม่ได้น้องเอาแหวนไปจำนำ ดีเจภูมิซ่าฮะตามความฝันครับผมจะสร้างวงดนตรีน้อง MM สไตล์นะฮะโอ้โหโหดมากๆครับจะระเบิดโลกให้เหลือเป็นมนุษย์คนสุดท้ายโอ้โหแล้วน้องจะอยู่กับใครล่ะเหงาตายห่าคนนี้นะครับผมจะไปหาพี่ที่บ้านฮะน้องไม่ต้องมีแหวนน้องก็มาหาพี่ได้ครับ แล้วมาถึงคอมเมนต์สุดท้ายของคลิปกันแล้วนะครับจะสร้างเรื่องดีๆเพราะผมเป็นคนดีครับผมโอ้โหหน้าโปรไฟล์น้องนี่ดูไม่ดีเลยฮะดูเจ้าเล่ห์สุดๆเลยครับไอตัวการ์ตูนตัวเนี้ยฮะไม่เหมาะกับคอมเมนต์ที่น้องพิมพ์มาเลยพี่ล้อเล่นนะน้องน้องอาจจะเป็นคนดีก็ได้ครับวันนี้นะครับคงต้องจบกับช่วงคอมเมนต์ฮาเฮ2นี้ไปก่อนนะครับไว้จะมีตอนใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับจะถามคำถามมากันเรื่อยๆแอบสอดแทรกในอีเวนต์ต่างๆนะครับผมหากชอบก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ